นี่จ้ะพี่น้อง ได้ซุปบักใหญ่เลยค่ะ
จะสู้ความแข็ง
ได้ซุปบักใหญ่เลยค่ะเนาะจ้ามาเก็บเห็ดให้พี่น้องเบิ่งเนาะจ้าไอ้นั่งกราบลาท่านผู้ชมด้วยลูกหึมินี่ บอกพี่น้องด้วยลูก
สวัสดีจ้าพี่น้อง
จ้ามิกกี้มินนี่ครัวอีสานจ้า หลังจากฝนตกแล้วเนาะจ้าเนาะ มดก็สิออกไปเก็บเอาเห็ดบดอยู่ในขอนนะจ้ะที่ปลูกไว้เนาะจ้ะเนาะ ตรงนี้ก็สิเป็นหม่องซื้อของเก่าของพ่อเนาะคะเนาะ รับซื้อของห้างจ้ะ ฝนเซาตกแล้วมดก็จะออกไปเก็บเห็ดกันจ้ะป้าจ้ะ พาพี่น้องไปเก็บเห็ดนำกันเด้อจ้า นี่จ้าพี่น้องเห็ดบดที่มดปลูกไว้เนาะจ้ะเนาะ จ้ะ มีแต่ดอกงามๆเลยพี่น้อง ฝนตกใส่จะเปียกมันยอดเลยค่ะเห็ด จ้ามีแต่ดอกงามๆค่ะ เก็บไปซุปเห็ดบดจ้ะ เห็ดบดขอนจ้าอีนางยางมาดีๆมันเปื้อนเด้อ
แม่ ครับ
นี่จ้ะ เนาะ
แม่มันคืออะไร
คือเห็ดลูก
ครับ
อย่าปากอย่าปากเด้อ
อุ้ยไม่เห็น
อย่าปากอย่าปากแม่สิเก็บเห็ดอย่าปาก
ไม่เห็น
เห็ดขอนจ้าพี่น้อง
อันนี้แม่
นี่จ้ะดอก
แม่ครับ มันคืออะไรเนี่ย
ดอกเถา ครับผม
เห็นแม่อยู่นี่อยู่นี่
นี่จ้ะพี่น้องเก็บเอา โอ้ยแต่ดอกใหญ่ๆค่ะ แก่เหรอคะพี่น้อง ใส่นอเบิดหรือยังนอ เบิดหรือยังนอ จ้าทั้งผีร้ายขนาดจ้ะพี่น้อง โอ้ยล้นน่ะ ล้นแล้วพี่น้องแก่อย่าแก่ล่ะ หมดบ่ได้มาเก็บ พุ่นน่ะ
มืออะไรมันเก็บ
จ้าแม่บ่ได้มาเก็บลูก
ฮะ ไม่ไม่เนียน
ลูกก็ซ้อสอได้อย่าปากได้แม่จะเก็บเองพุ่นน่ะ จ้ะพี่น้อง ตั้งหลายจ้ะพี่น้อง ไหนคะ
เนี่ย
คือเห็ดลูกเห็ด เห็ดบดลูก
เห็ดหมดมันเข้าไป
จ้ะพี่น้องว่า ดอกใหญ่คักเด้อค่ะพี่น้องเอ๋ย
ตกยายกิน
ดอกใหญ่คักเด้อจ้ามันจะเต็มละ เต็มละจ้า
ไม่เจอ
ป้าทางนี้คือหลายเถอะอีหลา
ฮะ
ทางนี้คือหลายให้ลูกเบิ่ง
อันนี้
นี่เฝ้าเฮ็ดให้แม่เฝ้าเฮ็ดไปให้แม่
โอ้ยแม่อันนี้อันนี้
แม่สิเก็บเอง
โอ้ยแม่เนี่ย ว้าว
เห็ดโอ้ยซุปซุปเส้นผักขยาจ้ะ
เฮ็ดเฮ็ดเฮ็ดนี่อ่ะแม่
เห็ดกระด้างลูกเห็ดบด
เฮ็ดบุ๊กเฮ็ดยำ
จ้า
ไม่
อีนางสวัสดีด้วยลูกสวัสดีค่ะก่อน
สวัสดีค่ะพี่น้อง
บอกดีดี
เออเก็บเห็ดพี่น้อง
มินี่ สวัสดีค่ะพี่น้องก็ลูก
สวัสดี
เห็ดมือน้ำเห็ดมือน้ำลูก
สวัสดีค่ะพี่น้อง สวัสดีค่ะพี่น้อง วันนี้มิ้นจะมาเก็บเห็ดให้เอง
จ้า ลูกสาวก็มึนๆอย่าออกกล่อง
แม่มิ้นเก็บเห็ดตัวไหน
ได้บ่
ได้
เบิ่งแน่นี่ ดอกบ่ใหญ่นึงนี่อยู่ข้างในนี่ ของห่างตันน่ะแม่บ่ได้
ไม่ ฮะ
อะ
สวัสดีค่ะพี่น้อง มามาเก็บเห็ดน้ำกันเด้อ
ใส่กระตาเห็ดลูกยงให้พี่น้องมึงดูลูก
พี่น้องมา
มินี่ได้หลายบ่ลูก
มีใจ
ได้หลายบ่
ใจแม่มันคืออะไร
จ้ะพี่น้องดอกใหญ่ๆโอ้ย
มันทำ
หมดจะหมุนเข้าไปได้อบัดนี้ นี่
มันจะ
<laughs> ลูกก็เฝ้าสอนควบสอนควบพี่น้องไอ้นะอะ เอาใส่ตะกร้าไว้ให้แม่กระมังไว้ให้แม่ มันเฒ่าเลยเห็นบ่นี่เห็ดนี่ บ่ได้มาเก็บนี่บ่ได้เอาแนวมาปาดพร้อมลูก
ตัวอะไร
เอาเก็บใส่ตะกร้าให้คุณแม่ เก็บดีๆ พุ่นนะ เฮ้ย มันเหนียวแน่ละค่ะพี่น้อง เอาลูกเก็บไว้ให้คุณแม่
ครับ
ครับผม ปาด จ้ะพี่น้องหมุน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 
มีแต่ข้อมไหน
ของ ใส่ลูก เก็บไปของคุณแม่นี่แหละลูก
ข้อมไหน
ไปใส่กระมังให้แม่
ฮะ
ใกล้สิเต็มละ
ใส่สีเต็มแล้ว
เอานี่
เอานี่ อันนี้น้ำ
จ้าจ้าเดี๋ยวเดี๋ยว แม่จะไล่หาเก็บน้ำมูนี่ล่ะ
ปอ
พอนะ ทางนี้ก็มีพี่น้อง
ไก่เข้าไปเฮ็ดหยัง
เอานี่ ไปใส่กระมังไว้คุณแม่
ไก่ ฮะ
ดูพี่น้องพี่น้อง หลาย
อุ้ยมีกบ
หลายจะพอได้สูบไปได้พี่น้องไอ้หลาลูกอะ ลูกก็อ้วนอัวมือนี้บ่ได้ไปโรงเรียนจ้ะเพิ่นท้องเสียเนาะค่ะเนาะ นี่จ้ะพี่น้องหลังจากที่ เก็บมาแล้วเนาะจ้ะเนาะได้ หลายเติบอยู่จ้ะ นี่จ้ะพี่น้อง ได้ซุปบักใหญ่เลยค่ะ
จะสู้ความแข็ง
ได้ซุปบักใหญ่เลยค่ะเนาะ อีนางกินเป็นบ่ลูกซุปเห็ด
กิน
หึ
กินเป็น
นี่จ้าคลิปนี้ก็มีซ้ำนี่ละจ้ามาเก็บเห็ดให้พี่น้องเบิ่งเนาะจ้าไอ้นางกราบลาท่านผู้ชมดูลูกหึมินี่ บอกพี่น้องดูลูก คลิปหน้าพ้อกันใหม่จ้าดูลูก
ที่หมอกมากระไรแม่
สวัสดีจ้าก่อน
สวัสดีจ้าพี่น้อง มาเก็บเห็ดน้ำกันเด้อ
<laughs> อันคลิปหน้าพ้อกันใหม่เด้อจ้าเด้อคลิปนี้มดก็มาเก็บเห็ดบดให้พี่น้องเบิ่งเนาะจ้าเนาะอันที่ปลูกไว้นี่จ้า ขอบคุณพี่ขอบคุณน้องหลายๆเด้อจ้าเด้อที่เขามารับชมเนาะจ้าเนาะคลิปนี้ก็มีซ้ำนี้ละจ้าสวัสดีจ้า